ทำไมสาวสุราษฎร์สวยขนาดนี้ โอ้ยแต่แล้วมาหรือยัง มาหรือยัง ถ้าไม่มาจะทำเทป rerun แล้วนะ เออ
นี่ไปดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับ
ได้ค่ะในเพจแอนเตอร์เลยค่ะ อ่ามาแล้ว พี่คะพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเต้ครับ
ข้ามหน้าข้ามตาพี่เขาไปมากเลย พี่เต้ พี่เต้ขับรถคันไหนคะ
ครับหนึ่งจุดเก้าครับ
ขับ หนึ่งจุดเก้า มีสาวๆนั่งข้างๆหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้ว เสียใจกับสาวๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เล็งพี่เต้ไว้ พี่เต้เขามีสาวๆนั่งแล้ว เออ บอกได้ไหมใคร เราต้องกล้าเปิดเผยดิพี่
เอ่อ
เอาแล้วอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นครับ
บอกชื่อได้ไหม วันนี้เขามาด้วยหรือเปล่า
ชื่อ มาครับ
มาด้วยบอกชื่อไปเลย เราเราเปิดเผยขนาดนี้แล้วเราต้องกล้าบอกชื่อ
ชื่อเฟิร์นครับ
ชื่อเฟิร์น เออ เอาง่ายๆพี่เฟิร์น
ครับ
อ่า วันนี้พี่เฟิร์นมาด้วย มี Facebook ไหมเผื่อแบบว่าหนุ่มๆเขาจะตามไปจีบ
มาด้วย อ่า
ไม่ได้เอาให้ด้วยเหรอพี่ต้องบอกอ่ะให้นิดนึง
มีครับ ให้ให้
Facebook อะไร
อ่าอธิวัฒน์โปเต้
อ่ะที่วัดนี่
เอ
Facebook พี่ปะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวไม่ให้ Facebook แฟนด้วย
อ๋อ
เออ เราเล่นเราเล่นเอา Facebook พี่ไปเลยปะหลายๆคนอยากติดตาม
อ่า A T I W A T P R O T E ครับ
อ่า พี อาร์ โอที
อธิวัฒน์โปเต้
อ่ะพี่วัดโปตี้เอาฝากติดตามพี่เต้ด้วย นี่แก๊งซิสฮัทต้องคัดหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ด้วยมา
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องมาได้อ่ะไหนขอดูรถประธานหน่อย รถประธานมีอะไรบ้าง
ก็
จะมาทำรถมีฝากระโปรงอ่ะอันดับแรกเลย
ครับผม
เออด้านในมีเบาะบายสองอ่าคู่หนึ่งนี่ไงโอ้ยพี่คะ
ครับ
พี่เท่มากเลย เดี๋ยวเราจะไปแล้วกัน อ่ะแล้วมีอะไรอีก
ก็มีอินเตอร์อะไรพวกเนี้ยครับ
ข้างในทำไหม
ข้างในก็มีแต่อินเตอร์ครับ
โมไหม
ใส่แต่กล่องครับ
ของพี่โมไหม พี่ก็ไม่ได้โมเดิมๆเลย
ครับเดิมๆครับ
ไส้ก็เดิมๆเลย
ครับผม
ไม่โมนะ
ครับผม
อ๋อ พี่เขาจะเดิมๆสไตล์นี้เครื่องข้างในไม่ได้โมใส่ใส่แต่กล่องอย่างเดียวใช้กล่องอะไรเอ่ย
ใส่แต่กล่องอย่างเดียว ครับผม กับอินเตอร์ กล่องของ อี ซี ยู ครับ
อี ซี ยู อ่า นี่ถ้าใครมาเข้ากลุ่มสไตล์นี้หล่อๆอย่างนี้ก็ได้ โอเค ขอบคุณค่ะเนี่ยไปยังมีอีกเยอะหุยอ่อนใจเลยอะถึง สี่ร้อยสอง เมตรเลยนะ ได้ไหมขออนุญาตค่ะ สัญญาณดีไหมโอ้ขอบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทรง พี่สม สมทรง อันเตอร์พูดผิดขออภัยนะคะ ภาษาไทยเนี่ยอันเตอร์ไม่ค่อยถนัดเลยแล้วยิ่งภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะเรื่องปกติพูดภาษาคนได้ก็ดีใจด้วยแล้วนะคะแอนเตอร์อ่ะสะดุด สะดุดมาก ขึ้นขึ้นโลโก้ให้ด้วย โลโก้เล็ก เออ สัญญาณเปลี่ยนให้แล้วนะคะ สวยเหมือนเดิม พี่คะผ่านหน้าจอมันอาจจะสวยค่ะ เจอตัวจริง ถ้าพี่เจอแล้วบางคนเดินผ่านไปเลยจำไม่ได้ก็มีนะคะ เออบางคนก็จำแค่เสื้ออย่างเดียว บางคนก็บอกว่าพี่แอนไม่ตรงปกเลยเอาเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ไม่ตรงปกนะคะ สวยเออพี่จะเชื่อดีไหมอ่ะเอออ่ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูอุ้ยรถคันนี้ วีโก้วีโก้สวยนะ สวยนะ ใครใส่แค่ดี สวยนะไม่ธรรมดา แก๊งอะไรเอ่ย มีแก๊งไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ รถใครเอ่ย รถใครคะ มีเจ้าของไหม รถบ้านพี่มา รถบ้านพี่พี่มาค่ะ ถ้าหนูไปถามคนอื่นเขาคงตอบหนูไม่ได้ ค่ะ ได้เดี๋ยวแอนเตอร์จัดให้
อยู่เมื่อกี้พันอู
ผ่านสวัสดีค่ะ พี่ชื่อ แอนเตอร์จัดหนักแน่นอน
ครับ
พี่พี่คะแอนเตอร์ขออนุญาตหนีบพี่นิดนึงเออ
ครับ
ได้ค่ะ พี่คะ
ครับ
คนอื่นเนี่ยเขามี เอฟ ซี กันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องมีขึ้นเวที พี่หนูขอยืมหน้ามาพี่หน่อยได้ไหมเออ ขอแก๊งพี่ไปยืนหน้ามาเป็น เอฟ ซี แอนเตอร์หน่อยได้ไหม
เมาเมาหมดแล้วดิครับ
เมาหมดแล้วตายแล้วตายแอนเตอร์ไม่มีสรุปวันนี้แอนเตอร์ไม่มีเลย
ครับ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อหินครับ
พี่หิน
ครับ
เออ ทีม
เจโอสุราษฎร์ครับ
เจโอสุราษฎร์วันนี้เจโอมาไหมอะ
มาแล้วกลับกลับไปแล้วครับ
แอน โอ้ตายแล้วแอนเตอร์มาสุราษฎร์ไม่เคยเจอเจโอเลยแอนเตอร์อยากเจอเจโอมาก ฝากถึงเจโอด้วยแอนเตอร์อยากเจอเจโอมากเจโอเป็นไอดอลผู้หญิงหลาย
นะครับ ครับ
ๆ คนเออใช่ใช่ไหมอะใช่ไหมอะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะอ่ะพี่คันนี้
ครับ
รถ
ลูกค้า
รถลูกค้าเป็นรถของใครเอ่ย
ชื่อสมพรอยู่พังงา
ชื่อ สมพรพี่สมพรอยู่พังงา
ใช่ครับวันนี้ไม่ได้มา
เป็นเครื่อง เค ดี
ครับ
ทำอะไรไปบ้าง สวยอะ
มาที่ผมเก็บห้องเครื่องอย่างเดียว
มาเก็บห้องเครื่องกับพี่อยากได้ห้องเครื่องสวยๆอย่างนี้มาหาพี่ได้เลย
คันนี้ ครับ ได้ครับ
โอ้เจ๊โออยู่ตรงไหน
อยู่บขสสุราษฎร์
บอกเขาไปค่ะ
บขสสุราษฎร์ครับ
บขสสุราษฎร์เลยถ้ามาไม่ถูกทำไงโทรเบอร์เจ๊โอได้ไหม
ครับ ได้ครับ ทางเพจมีหมด
บอกเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสามเจ็ด
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสามเจ็ด
สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ
สามศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
ค่ะเพจค่ะ
เจโอสุราษฎร์อะไรซิ่ง
เจ๊โอสุราษฎร์อะไหล่ซิ่งนี่สไตล์นี้เลย
ครับ
มานี่แอนเตอร์มาไม่เคยถึงสุราษฎร์เลย
แวะได้ครับ
ไม่เคยเจ๊โอเจอกันเดี๋ยวอาจจะไปเจอเจ๊โอด้วย
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ใช่ ไม่กล้าเข้าไงโอ้เจ๊โอเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นไอดอลโซนภาคใต้เลยนะแล้วเป็นหนึ่งใน
ครับ
ในไอดอลของแอนเตอร์เหมือนกันเขาเป็นผู้หญิงเก่ง แต่แอนเตอร์ไม่เคยเจอตัวเลย เคยแบบว่าเขาเรียกว่าไปศึกษาเขาเป็นผู้หญิงที่ทำรถเองด้วยจริงไหมอ่ะ
ครับ เขาจูนเองครับ
เขาจูนเองด้วยทำเครื่องเองด้วยไหม
ครับ ทำเครื่องผม
อ๋อพี่เป็นคนทำอ่าอันนี้คือพี่เป็นคนทำส่วนใหญ่ถ้า
ครับ ครับ
modify modify พี่ทำหมด
ครับ
พี่โมด้วยไหม
ไม่ได้โมครับเดิม
เอาไม่ได้โมไม่ได้โมโมแค่เครื่องอย่างเดียวอย่างอื่นไม่รับโมนะคะเออนี่ก็จะเป็นสไตล์นี้สวยๆสไตล์นี้เลย
ครับ ครับ ครับ
สีอันนี้เขาเลือกมาอันนี้เป็นรถแข่งรถบ้านหลังถนน
เขาเอามาให้ ทำโชว์
ทำโชว์อ่า
ครับไม่ได้แข่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ต้อมเมืองเพชรด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลย บอสบอกว่า แอนเตอร์ใส่ชุดว่ายน้ำแอนเตอร์มาทะเลแล้วอ่ะบอสเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีบอสก่อนสวัสดีบอสแอนเตอร์ด้วยนะคะหลายๆคนไม่รู้ว่าบอสแอนเตอร์คือใครบอสแอนเตอร์คือเฮียบุ้งออนวันนะคะเออตอนนี้ถ้าพี่แบบว่าช่วงล่างพี่ดีไหม ถ้าช่วงล่างไม่ไม่ดีนะ Anter มีแนะนำมีพ่นกันสนิมของ เอ็ม เก้า ด้วยโอ้
พี่หยอง
บอสบอกคะ
พี่หยอง
ใช่นี่เหมือนกันเหมือนกันค่ะของอาจารย์หยองนั่นแหละใช่เลยช่วงล่างนี่จะดำมากเออฝากด้วยนะคะนี่มีวันนี้มากี่คัน
มาสี่ครับ
มาสี่คันไหนพาไปดูหน่อยวันนี้เป็นวีโก้แบบสีเขียวอันนี้เขาเรียกว่าเขียวอะไร
เขียวมุกทองครับ
เขียวมุกทอง
เจ้าของเขาทำมาเอง
เขียวมุกทองสวยสวยค่ะอันนี้สวยพอพี่มาตกแต่งห้องเครื่องด้วยโคตรสวยสวยมากเลย เขียวเวฟเขียวเขียวชเวฟเขียวเลมอนอ้อเขียวอะไรเราก็ไม่เข้าใจเออ
แบงค์นาเหรอ ครับ
แล้วแต่คุณจะเรียกแต่สีเนี้ยสีสวย ดูในรูปสวยตัวจริงก็สวยนะเออรีบมาเลยวันนี้มาในงาน
คาเฟส
คาเฟอีนอ่าคาเฟส
คาเฟส
โอ้ยตายละ คาเฟสของ
เฟสติวัล
เอ็กโอ รีบมาเลยถ้าใครยังไม่มาเอองานเข้าได้ถึงกี่โมงพี่รู้ไหม
น่าจะสักสามสี่ทุ่มมั้งพี่
เปิดมาตั้งแต่บ่ายสามแล้วเขาเข้ามาตั้งแต่บ่ายสามเลยงานเราเนี่ยจะถึงประมาณสักสี่ทุ่มเออแต่ตอนนี้รีบมานะเพราะคนเต็มแล้วเยอะมากอ่ะไปไปดูคันต่อไปของพี่อันนี้เป็น
ครับ ครับ หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งจุดเก้า นี่แม็ก หนึ่งจุดเก้า
นี่รถ
อันนี้ทำอะไรบ้างรถของใครเอ่ย
รถใช้งานของผมเอง
ของพี่เองรถใช้งานโอ้ไม่ธรรมดานะ รถใช้งานพี่ทำอะไรไปบ้างใช้งานของพี่
ผมก็ไล่ข้าง
ไล่ข้างพี่ไล่แค่ข้างๆอ้าวทำอะไรบ้าง
ครับ
ไล่ข้างของพี่มีอะไรบ้าง
ก็มีปั๊มหัวฉีด
มีปั๊มหัวฉีด
แคม เอ ทีพี
แคม เอ ที พี เทอร์โบ
เทอร์โบของ ปิน
อ๋อ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์
สี่สี่ใช่
เทอร์โบ
ครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์แฮนเตอร์ด้วย พี่นี่พูดน้อยแต่ดูนะคะน่าจะต่อยหนักนะพูดไม่ค่อยพูดเลยถ้าไม่ถามก็ไม่พูดจริงๆถ้าทำสไตล์เนี้ยงบเท่าไหร่ถามจริง
ประมาณ แปดหมื่นได้ไหม
แปดหมื่นแปดหมื่นนะสวยนะเออมาหาช่างได้เลยมาที่อู่เจโอสุราษฎร์ได้เลยเอาปะดันข้างๆวันนี้เป็นเชฟ อู้พี่ทำทุกรุ่นเลยนะ
ครับ
อ่ะอันนี้ทำอะไรเอ่ย
คันนี้รถรถหลังถนน
รถหลังถนนหลังถนนยังหล่อขนาดนี้
รถพี่หมวด
รถรถของใครเอ่ยเจ้าของอยู่ไหมคะ
เนี่ยครับหมวด
อ่าของพี่พี่มาพี่มาพี่มา
หมวดชัยครับ
เออ
บอกมาเลยได้
หมวดชัยสวัสดีค่ะพี่คะ
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันแต่ด้านนอกอ่ะเรามาคุยข้างในกล้องมั่งทำไมพี่ถึงมาทำกับเจโอ
ผมทำมานานแล้ว
ทำกับเจโอมานานแล้วอยู่กับเจโอมากี่ปี
แปดแปดปี
แล้วพี่ไปมองหน้าช่างพี่
จำไม่ได้จำไม่ได้ตั้งแต่ร้านเก่าเขาตั้งแต่ร้านเก่านี่ร้านใหม่เขาแล้วใช่
อ๋อจำไม่ได้ ตั้งแต่ร้านเก่าร้านเก่าอยู่ที่ไหนตอนนั้น
อยู่ที่บางใหญ่
อยู่ที่บางใหญ่บางใหญ่ซิตี้เมืองนนทบุรีอ๋อ
บางใหญ่สุราษฎร์จ้ะ
บางใหญ่สุราษฎร์บางใหญ่สุราษฎร์ไม่ใช่บางใหญ่ซิตี้
บางใหญ่ บางใหญ่ที่สุราษฎร์เออแล้วก็ตอนนี้โอมาโย
อยู่บขสครับ
อยู่บกส
บขสมาง่ายนะคะถ้าคุณขึ้นขนส่งลงขนส่งแล้วเข้าร้านได้เลยสไตล์นั้นเลย
ใช่ครับ ครับ
บางทีพี่เอารถมาจอดที่อู่แล้วขึ้นขนส่งกลับบ้านไปเลยถ้าอยู่จังหวัดไหนก็ง่ายเ
ใช่ ง่าย
อยู่หลังเซ็นทรัล
ดินทางสะดวกอยู่หลังเซ็นทรัลเออง่ายๆเลยทำอะไรไปบ้าง
หลังเซ็นทรัล
เริ่มแรกเลยมาครั้งแรกทำอะไรกับเจ๊โอ ใส่กล่อง
ก็ทำใหม่หมดเลย
เมื่อก่อนเป็นวีโก้ของพี่เขา
เป็นวีโก้
ครับ
เอ้ยพี่ทำไมมันแปลงโฉม
ไม่
ไวขนาดนี้
ไม่เปลี่ยนเป็นเชฟเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนเป็นเชฟทำไมอ่ะทำไม
ทำใหม่หมดเลย
ทำไมถึงชอบเชฟ All New นี่มาสนใจเชฟ
ผมใช้เชฟไง เมื่อก่อน
เจ้าของร้านใช้เชฟอยู่
เจ้าของร้านใช้เชฟ
เจ้าของร้านใช้เชฟ
แล้วพอพี่ใช้เชฟเสร็จเขาขายเชฟ ไปถอย
ไม่ยังอยู่นะ
หนึ่งจุดเก้า อ๋อยังอยู่เหรอ
อยู่ที่อู่
เอฟ ห้ายังอยู่
อ๋อยังอยู่ที่อู่อ๋อ
รถแชมป์รถแชมป์ประเทศไทยครั้ง
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่
แรกอ่ะ
มันต้องเจอนะ
ครั้งแรกครั้งแรก
สงสัยต้องไปอู่แล้วแหละ เราต้องเห็นแล้วแหละ เออ นี่ก็จะสไตล์นี้หมดไปเท่าไหร่ถามจริง หนูไม่ถามช่างหนูจะถามพี่
ออกมาเลยพี่
เออ พี่บอกไปเลย
สองแสน
ฮะ
สองแสน
อ่าสองแสนแล้วแต่เพราะว่า
ใช่
มันทำทั้งคันคุณอย่าลืมว่า
ใช่
เดี๋ยวนะ ข้อต่อแต่ละข้อเนี่ยมันแพงนะคะเออ
ใช่
มันก็สมราคา
ราคารามันมัน
ทำเครื่องทั้งตัวครับพี่
ทำเครื่องทั้งตัวเลย
อ่า มันทำเครื่องทั้งตัวมีการ modify เออ
ลูกเอ็ม ไอ ไง
ลูกกันข้อทำหมดของ
หมด
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ใช่
คือง่ายๆช่วงลงช่วงล่างพี่ทำมาแล้วช่วงล่างพี่ดีไหม
ทำหมด ช่วงล่างดี
นี่ ช่วงล่างดี
เนี่ยคนทำ
เออ คนทำเออ
หลายอาจารย์นะคันนี้
หลายอาจารย์
อาจารย์โอ๊ตมั่งอาจารย์น้อยมั่งอาจารย์หนุ่ยก็มีนะ
เออเออ แต่มาจบอาจารย์โอ
พ่อหนุ่ย จบอาจารย์โอ
เจอที่อาจารย์โอ เจออาจารย์โอทุกอย่างจบ
จบ
อาจารย์โอเคลียร์จบหมดเลยทุกอย่าง เอออาฝากติดตามด้วย โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวไปดูต่อ
ครับผม
นี่ โอ้ย อุ้ยเดินไหวไหมเนี่ย อุ้ยจะเดินไหวไหมเนี่ย อันนี้ก็ของพี่
ครับ
เมื่อไหร่จะพ้น ไม่พ้นกันสักที อันนี้ทำอะไรไปบ้าง เอาเป็น หนึ่งจุดเก้า เหมือนเดิม
อันนี้ก็ไล่ข้างเหมือนกันครับ
อันนี้ไล่ข้างเหมือนกัน สไตล์นี้ แปดหมื่น อยู่ได้
อันนี้
<laughs> ไม่หัวเราะ เท่าไหร่อะ
อันนี้แสนกว่าบาท
แสนกว่า ก็จะเป็นสไตล์นี้หล่อๆ สวยๆ อย่างนี้เลย มีระบบน้ำมันของ เอช พี เอ่อ ของเอช
เอช วาย บี
วาย บี ด้วย นี่
Fitting เอช
สวยนะ
วาย บี
แต่คันนี้จะเน้นของ เอช วาย บี หมด นี่ฟิตตรง fitting ของ เอช วาย บี นะจ๊ะ
อันนี้ทำไว้สองปีแล้วพี่
ทำมาสองปีแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้สวยกว่านี้ สองปีใหม่ อยากจะเป็นล่าสุดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพี่ทำให้โอ้ย
ได้ครับ ครับ
อะไรกัน อ่ะ โอเค ขอบคุณช่างด้วย ขอบคุณค่ะ แอนเตอร์ขอไมค์นิดหนึ่งอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยววะ
เอาอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ เอ๊ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาปะ โห คันนี้มันไง โอ้ เออปะปะอุ้ยเดินไหวเหรอเนี่ย อันโต้ว่าเดินไม่ไหวนะ นี่ดูดูสาวๆ ดูสาวๆ ดูดูข้างหลังแล้วอยากเห็นหน้า เออ พอดูพอพอเห็นหลังอันเตอร์แล้วดูหน้า โอ๊ยมึงหันหลังไปเหมือนเดิม <laughs> อ่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะนี่ จะถึงไหมนี่จะถึงไหมโอ้ โหดนะ นี่ เจ้าของอยู่ไหมอะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อันเตอร์ขอเดินไวนิดนึงนะคะ เดินไวๆเลยนี่ สาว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 ๆคะสาวสาวหันหลังมานิดนึงค่ะ นี่อ่ะชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ
กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง
ค่ะพีคค่ะ
พีทค่ะ วันนี้มา มาทำอะไรมาเป็นพริตตี้ให้กับใครเอ่ย
อ่าพริตตี้ของสนามแข่งเลยค่ะ
ของสนามแข่งเลยถือกล่องอะไรคะ
ใช่ อันนี้เป็นกล่องบริจาคค่ะ
บริกะบริจาค
ใช่ ใช่ค่ะ
สมาคมพัฒนากีฬาคนพิการจังหวัดสุราษฎร์ถ้าใครมา
ใช่แล้วค่ะ
มาช่วยกันทำบุญได้
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยมาเจอสาวสวยสองคน
เยอะเลยค่ะ
เออ
วันนี้สาวสวยเยอะมาก <laughs> เยอะเลยหลายคนเลย
สาวสวยเยอะมาก วันนี้พามาให้ดูก่อนสองคนนะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เผื่อใครมาแล้วให้เขามาร่วมบริจาคนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็อยากให้มาร่วมบริจาคกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปกับพวกเราได้นะคะ ได้ทั้งหมดเลย
เออ
จะถ่ายรูปกับใครก็ได้นะคะ จะบริจาคมากบริจาคน้อยตรงนี้ก็แล้วแต่
มาได้เลย
คนเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็มาช่วยบริจาคกันได้
นี่ เดี๋ยวเขาถามว่า เฮ้ยแอนเตอร์อยู่ตรงนี้ ไม่บริจาคเหรอแอนเตอร์บริจาคตั้งแต่หน้าเส้นแล้วนะคะ บอกเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไปอุ้ย นี่นะ ใครยังไม่มานะแอนเตอร์พูดคำเดียวว่า ต้องรีบมานะ เดี๋ยวนะ ให้ดูให้ดู เดี๋ยวเขาจะมีการแบบว่ารันเวย์โชว์รถด้วยนี่ คุณจะได้เห็นรถสวยๆโซนใต้ภาคใต้นี่เป็นไงเฮ้ยสวยอ่ะ โอ้สุดอ่ะ สุดสุดจัดประหลัดบอก นี่อ่ะพี่ยก เออ นี่นี่นี่อ่ะ เออ
อะไรวัยรุ่นอเมริกา
ใช่ อ่ะ นี่ดัสสันดีเซล
อันนี้วัยรุ่นน่าเป็นโคลัมเบีย
อ่า โคลัมเบีย อ่ะนี่ อันนี้ก็จะแบบว่าเริ่มแบบพัดมานิดนึง นี่สวยสวยนะ สาวๆ ข้างในอะสวยมาก นี่หนุ่มๆนี่ เออ เรายืนตรงนี้ได้ไหม แล้วให้พี่เขาวนกันมาได้ไหมอะเออ นี่ อุ้ยตายแล้ว สาวสุราษฎร์คมเข้ม พี่เขาถึงกับมองหน้าพี่คะ ขออนุญาต แบบว่าสัมภาษณ์สาวๆก่อนได้ไหมอะ ขออนุญาตตากล้องเลยอะเออเพราะพี่เขาถ่ายอยู่อะรู้สึกผิดมากเลย นี่ จะซ้ายหรือจะขวา ทางนี้แบบคมแบบผิวน้ำผึ้งฝั่งนี้แบบว่าขาวแบบเกาหลี เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามก่อนชื่ออะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแพรรี่ค่ะ
แพรรี่ บะออกขอโทษค่ะ ขอขออนุญาตอนุญาตชื่ออ๋ออ่ะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องแพรรี่ค่ะ
แพรรี่จะติดตามแพรรี่ได้ยังไงเอ่ย
อ่า ติดตามทาง Facebook เลยค่ะ
อ่ะวันนี้แพรรี่มายืนให้กับใครคะ
มาให้กับทางสนามเลยใช่
สนามนี่มาให้กับสนามเลยมาถ่ายรูปกันได้
ได้นะคะ
แพรรี่อยู่ตรงไหน
เชิญชวนมาเลย อ่า
ทั่วงาน
อยู่ทั่วเลยเร่ร่อนเร่ร่อน
ทั่วงานเจอมาถึงก็มาขอถ่ายรูปกันได้แบบน่ารักน่ารัก
ขอ ขอจับได้นะคะ
ขอจับได้ด้วยขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่ออ้าว
จับมือจับมือจับมือ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จับมือ จับมือเอาเหรอคะอุ้ยเมื่อกี้ขออภัยจับไปแล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรขออีกทีเขาบอกว่าไม่เป็นไรขออภัยขออีกหนึ่งทีเอออ่ะฝากติดตามนิดนึง Facebook อะไรเอ่ย
ติดตามได้ทาง Facebook แพรรี่สิริพรเลยค่ะ
นี่เอาฝากติดตามสาวสวยด้วย ผิวสีน้ำผึ้งน่ารักมากเลยอะสวยอะ
ขอบคุณค่ะ
อิจฉาโอ้ยน่ารักสวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ ชื่อนุชค่ะ
ชื่อมุก
ชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชชื่อนุชอาแอนเตอร์ขออภัย ชื่อนุชวันนี้มายืนให้กับขอเน็บได้ไหมคะ
ได้
อ่ะมายืนให้กับใครเอ่ย
มายืนให้กับ ใช่ค่ะ
พี่พี่เจ้าของสนามเอ่อพี่ที่สนามเลยอ่าวันนี้มาถือมีอะไรเอ่ย
ใช่ ใช่
มีกล่องด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะไหน เรียกแบบว่าขอนิดนึงมาบริจาคกันนิดนึง
ร่วมบริจาคกันได้นะคะ
ค่ะ
สนับสนุนให้แก่สม
สมาคม
สมาคม
พัฒนากีฬาเอ่อกีฬาคนพิการเอ่อของจังหวัดสุราษฎร์นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
พูดน้อยแต่สวยมาก น่ารักมากเลย Facebook อยากติดตาม
นุชนิดนิรมนค่ะ
นุชนิดนิรมนอู้ชื่อ Facebook ก็น่ารักเหมือนตัวเลยโอ้ยใครติดตามเข้าไปติดตามนะ
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะไปได้ดูรถสวย ดูสาวสวย บอกแล้วหนุ่มเขาเรียกว่ารถสวย หนุ่มหล่อคู่กับสาวสวยอยู่แล้ว พี่โตพี่ตี้มีเยอะแยะมากมาย นี่สาวสวยคู่กับรถเท่ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาต เจอสาวสวยแล้วเรานิ่งไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
เออชื่อกุ้งค่ะ
ชื่อกุ้ง เป็นเจ้าของรถเองไหม
ค่ะ
อ่าทำไมถึงชอบรถซิ่ง
มันแบบไงเดีย รถแต่งดีกว่าค่ะ ไม่ได้ซิ่ง
อ่ารถแต่งอ่าโอเค รถแต่งเน้นแต่งสวย
ใช่ค่ะ เน้นแต่งสวยค่ะ
เหมือนเจ้าของรถหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะถ้าติดตามเจ้าแต่งอะไรไปบ้างคันนี้
เออใส่ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วก็เนี่ยแต่งภายในอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง อ๋อแต่งภายในมี Defi มีฝากระโปรง
ใช่ค่ะ
อยากติดตามรถพี่ติดตาม ติดตามตัวพี่ได้ที่ไหนเอ่ย มี Facebook ไหม บอกได้เลยค่ะ
เอ่อยาใจเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Y A J I
ค่ะ อ่าฝากติดตามด้วย เอ่อ ยาใจ อ่า เป็นภาษาอังกฤษ อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้นะ สาวสวยยังมาแต่งรถเลยนะ แล้วเขาแต่งไม่ธรรมดา อ่ะดูดูให้ดู เออ ให้ดูนิดนึง เออ นี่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 ข้างหลังมีสติกเกอร์ด้วย เออ จะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมตอนนี้แดดดีมากเลยนะคะ แดดดีจัดเลย อ่ะ ขออนุญาต พี่เขาจะถ่ายรูป พี่คะ น้องแอนขออนุญาตนะคะ อ้อมนิดนึง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อันนี้พี่แก๊งอะไรเอ่ย
อ่ากูดังช่างกวาง
โกดังช่างกวางภูเก็ต มาจากภูเก็ตเลย ไม้ตัวเนี้ยไม่ไหวละ แบตหมด อ่ะ พี่คะใครเป็นเจ้าของ ใคร
หัวหน้าทีมอยู่ข้างในอยู่ข้างในครับ
หัวหน้าทีม อ่ะ อยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะไม่ต้องลงมา
นี่ไงหัวหน้าทีม
คะ อะไรคะ สวัสดีค่ะ พี่มีอะไรคะ ไม่ทันแล้วค่ะพี่คะ พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับช่างเบิ้ลครับช่างเบิ้ลครับ
พี่ชื่ออะไร ช่างเบิ้ล
ครับผม
อยู่ตรงไหน
อยู่ภูเก็ตครับ
รถพี่อยู่ตรงไหน
รถอยู่ตรงนี้ครับ
รถอยู่ตรงไหน
มากับเพื่อน
ออกมากับเพื่อนรถ
ไม่มีรถครับ
ไม่มีรถมากับเพื่อนด้วย
รถพังรถพัง
รถพังกันค่ะ พี่รู้ไหมเนี่ยไหลอยู่
แล้วอยู่เหรอ
ค่ะใช่จะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ช่องไหนอะช่องไหนอะ
ค่ะเพจแอนเตอร์
เอนเตอร์เหรอ
ใช่ใช่ใช่เออ
โอ้ตายไม่รู้จัก
ได้แล้วเหรอ อ่า
ครับ ไงต่อ
โอ้พี่อยู่ตรงไหนพี่ทำอะไรเอ่ย
ทำช่วงล่างครับ
ทำช่วงล่าง
ครับผม
ช่วงล่างพี่ดีไหม
ดีดี
เอ้ยช่วงล่างดีเหรอไม่ค่อยเชื่อด้วยแอนเตอร์ไม่เชื่อ
มีมีห้องว่างไหมแถวนี้ไป
มีห้องว่าง
ไปไปเช็คช่วงล่างกันหน่อย
ทำไมเช็คช่วงล่างเหรอคะเช็คกันตรงนี้เลยพี่เออลงลงเลยมาพี่เขาบอกว่าจะเช็คช่วงล่างเช็คกันเลยตรงนี้ห้องไม่ต้อง
ไปเช็คช่วงล่างก่อนดีกว่า ได้ เปิด เปิดรถเลย ฮะ
อ้าวพี่แอนเตอร์ลงมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
จัดเลยจัดเลย
โอ้พี่อยู่ตรงไหนโอ้พี่อยู่ไหน
อยู่บายพาสครับบายพาส
บายพาส
ภูเก็ตภูเก็ตบายพาส
ภูเก็ตอ่ะพี่บอกไปเลยบอกพิกัดใกล้นิดนึง
ครับอยู่ อยู่ตรงข้ามร้านเจมอรี่
ข้างร้านจะ
อยู่อยู่ใกล้ๆกันกับโกดังช่างกวาง
อ่ะเอาเอาเป็นว่าแอนเตอร์ไปไม่ถูกหรอกเบอร์โทรศัพท์ดีกว่า
ครับผม เบอร์โทรศัพท์
อ่ะชิ
เบอร์อะไรวะ
นี่คุยกับใครเนี่ยคุยกับใครพี่คะพี่ยืมโทรศัพท์เพื่อนพี่ด้วยหรือเปล่า
เอ่ออะไรวะ
เออ เออแล้วพี่คะอันนี้ของใครคะ
ศูนย์ ผมผมลืมผมลืมลืมเบอร์
ของพี่ ลืมเบอร์ตัวเองด้วยตายแล้ว
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เอาลืมจริงๆด้วย
อ้าวลืมลืมจริงๆด้วยจำได้แค่ศูนย์เก้าหนึ่งที่เหลือจำไม่ได้แล้วเออไป พี่ไปไหนแล้วคะน่ะ ไปถ่ายเบอร์ตัวเอง ยอมใจ
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสองสามสาม
เออ
เออ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสองสามสาม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งสองสามสามครับ
หนึ่งสองสามสาม
ครับผม
ใช่นะถูกนะเออ
ถูกถูก
พี่เขาพี่เขาคุยเขาไม่สนใจคุยหนูนายเขาหัวหน้าเดมโอ้
เปิดไลฟ์สดไปแซว
น่ารักมากเออ พี่มากี่คันวันนี้ พี่มากันกี่คันเป็นคัน
กดได้
เออพี่ไม่คิดจะลงมาบ้างเหรอคะถามจริง ไม่ลง
ไปไปมาได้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 
พี่คะหนูหิวน้ำนี่แหละพี่เอาน้ำมาเผื่อหนูด้วยนะเออ ได้ค่ะ
มามามา
เออ มาพลิกมาพี่กระโดดลงมาเลย
อ๋อ
เออ
หมดแล้วใช่ไหม
พี่สไลด์โห ได้ค่ะอ่ะพี่ไปแล้วเหรอคะยังไม่ทันเช็คช่วงล่างพี่เลย
มานั่งนี่ถ่ายรูปกันเร็ว
อ๋อได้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 อืม อ่ะ ได้อ่ะแล้วพี่บอกว่าให้นั่งตรงนี้แล้วถ่ายรูป
ไม่ขยับรถขยับรถ
อ่ะขยับรถอ่ะไป วันนี้วันนี้มาไหนก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะไป พี่คะถ่ายไงก็ได้ไม่เห็นพุงแอนเตอร์ พี่ถ่ายเสร็จนะแล้วพี่ก็ยืดเอวให้แอนเตอร์หน่อยเออ ได้ได้ค่ะได้ได้อ่ะพี่คะวันนี้แอนเตอร์ไม่มี เอฟ ซี เลยเดี๋ยวขอยืมแก๊งพี่ๆเนี่ยไปหน้าเวทีให้เตอร์ด้วยนะ ได้ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์ก็แชร์แอนเตอร์ด้วยต้องเหมือนเมื่อกี้เลยไหม
ครับผม
มากับใครวันนี้
มา ทีมงานครับ
มา มากับทีมงานเอาแฟนมาด้วยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเอาพูดเองนะ
เอ้ยอย่ามาเข้ากูมาดีมั้งเว้ยเดี๋ยว
ฮะ เอาพูดเองนะ
ผมก็ไม่มีผมก็ไม่มีไม่ถามผมบ้างอ่ะ
เอาไม่มีเหรอคะ
เออ
อ่า เออโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะอย่าลืมทีมไหนเจ้าของมายังคะ ลงมายังอ้อมอยู่ สไลด์สันเขา น่ารักมาก นี่ปกติเนี่ยนะ เจอกับหนุ่มๆถามหนุ่มๆวันนี้ขอเจอสาวๆบ้าง วันนี้เราเป็นแก๊งสาวๆที่อยู่กับ ในวงหนุ่มๆเลย
เขาเห็นหนูเป็นผู้ชายพี่ไม่เป็นผู้หญิง
อยากได้ เราเป็นผู้ชาย
ถามดู
เราชื่ออะไร
ชื่อนิวค่ะ
แอนเตอร์ไม่เชื่อขอจับหน่อย เอ้ยเอาอยากรู้ไงผู้ชายจริงเปล่าเปิดด้วยน่ารักมากอ่ะ เฟซบุ๊ก อะไร
เฟซบุ๊กนี่นิวค่ะ นี่นิว
นินิวเลยภาษาไทย
ใช่ ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษนินิว
N I N E W ค่ะ
ฝากติดตามด้วย
ได้ค่ะ
อ่า หนุ่มๆคนไหนจะ add ไปก็ได้
อ๋อนี่ผัวหนูอยู่นี่พี่
ผัวไอ้หนูโอ้ยไม่เอาไม่เอา cut cut เอาใหม่ใครจะไป add add ได้
add ได้ค่ะได้ไม่มีผัวค่ะ
เออ
ไม่มีผัว
ไม่มีผัวเออค่ะผัวไม่ยอมให้มี เออ โอ้ยมาขนาดนี้ คนกำลัง follow เลย พอบอกมีผัวรีบลบเลย ไม่ได้นะ เราต้องไม่มีนะเออออกกล้องต้องไม่มี
โอเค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 
น่ารักน่ารักก็ฝากติดตามด้วย มายังคะมาแล้ว เจ้าสำนัก โอ้พี่คะ มาท่านท่านประธานคะถ้าเมื่อกี้แอนเตอร์พูดอะไรโหโคตร
โอ้โห พระอะไรใส่ท่าเลยครับ
คะ
พระรอด
พารอดค่ะพารอดแต่หนูไม่ค่อยรอดเลย
ครับ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อช่างกวางครับ
ช่างกวางคะเมื่อกี้แอนเตอร์
ครับ
ค่ะอันบอกว่าแอนเตอร์เนี่ยไม่มีน้ำเลยที่อันเรียกช่างลงมาเนี่ยเอาน้ำถือน้ำให้แอนเตอร์ด้วยไหนน้ำ
อ๋อ ในรถได้ไหมครับ
ในรถได้ไหม
แก้วแก้วนู้นได้ไหมครับ
โอ้ยแก้วเลยเหรอ
นี่แก้วครับ
โอ้โหอันนี้น้ำอะไรคะแก๊กฮวย อ่ะแก๊กฮวย
เก๊กฮวย
ช่างคะ
เก๊กฮวยครับ
แก๊กฮวยแล้วแอนเตอร์จะมึนไหม
แล้วแต่ แล้วแล้วแต่ศรัทธาครับ
แล้วแต่ศรัทธาขออนุญาตช่างคะตอนนี้
ครับ สไปซ์ครับ
ชื่นใจค่ะ
เออ
พี่คะขออนุญาตคืนค่ะ เดี๋ยวเดินไม่ถึงหลังแท็กค่ะประเด็นโอ้พี่อยู่ไหนอะเร็ว
บายอีแล้วบายพาสครับ
บายพาสเลย
ภูเก็ต
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง หกสี่หก สามสามศูนย์หนึ่งครับ
สามสามหนึ่งหนึ่งอยากเข้าแกงพี่โกดังช่างกวาง
ครับ ซื้อเหล้าครับ
ซื้อเหล้าอย่างเดียวซื้อเหล้าแล้วมาได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
หนูตัวเล็กหนูเข้าใจหนูเป็นคนตัวเล็กพี่ต้องมองหน้าหนูแหละแต่พี่อย่ามองผ่านหน้าหนูไปแล้วกัน
ครับ ครับ มันร้อน มันร้อนครับ มันร้อน
มันร้อนมันร้อนต้องหลบนิดนึง
ครับ
อ่ะอย่าลืมนะใครอยากมาเข้าโกดัง
ช่างกวางครับ
inbox เข้ามาได้เลยเพจมีชื่อเพจไหม
ครับ เพจโกดังช่างกวางครับ ตาม
เข้ามาได้หมดตามเสื้อเลยอ่ะไหนแล้วทำไมช่างไม่ใส่เสื้อคะ
ครับ ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กอ่ะนี่นี่นี่เสื้อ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 อ่านี่อ๋อ นี่นี่ทางนี้ด้วยพี่เขาใส่ยืนให้อ๋ออ่ะฝากด้วยกับโกดังช่างกวางหูเยอะมากเลยพี่มากี่คันถามจริง
สามสิบ
สามสิบหนูจะเดินเท่าไหร่ถึงจะหลุดเทมพี่
หันไปดูครับข้างหลัง
หันไปดูข้างหลัง โอ้โห
แล้วก็
อ๋อ สองฝั่งสามสิบกว่าคันโอเคขอบคุณทีมนี้ด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยชาวสุราษฎร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ จะเดินเท่าไหร่เออจะเดินอีกเท่าไหร่เออ ได้ค่ะเต็มที่เลยค่ะเออ น่ารักอ่ะ จริงๆชาวสุราษฎร์น่ารักมากเลยนะค่ะนะ โอ้ย เดี๋ยวเหนื่อย แอบป้นน้ำพี่น้ำพี่เขารู้สึกว่าสดชื่นสดชื่นแปลกๆนะคะเออนี่หล่อนะ แก๊งอะไรเอ่ย ใช่ไหมใช่ไหมโอ้สวยมากนะสวยมากเลยนะนี่นะแล้วของเขาจะเป็นสีแดงหมดเลยนะต้องไม่แดงอย่างเดียวเลย ถ้าเราเจอ ใช่พี่คะถ้าถ้าพี่แบบว่าเฮ้ยเดินมาแล้วพี่ไม่อยู่เนี่ยอันเตอร์ไม่รู้สัมภาษณ์รถยังไงนะคะสัมภาษณ์ยากแต่รถสวยรถที่นี่สวยเยอะนะคะ อืมอ่ะไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะของพี่คันไหน เลยทำอะไรไปบ้าง
ทำสีอย่างเดียว
ทำสีอย่างเดียวขอบคุณค่ะพี่ชื่ออะไรเอ่ย
พี่ปอน
พี่ปอน
ใช่ โอ บี เอ็ม ดี
เบียร์อ่าพี่ปอน
มีมีวันนี้ก็มา
นี่ มาไหมวันนี้สาวๆมาไหม
มามามา
อยู่ไหนอ่ะ
น่าจะอยู่แถวข้างหน้านะผมว่า
อ่าถ้าใครติดตามได้เลยดิพี่ชื่ออะไรเอ่ย
พี่อุพี่อุ
พี่อุ พี่หลายๆคนต้องพิมพ์อย่างนี้ช่างอุ
ช่างอุ
ต้องพิมพ์ช่างอุช่างคนนี้เก่ง เป็น lady ที่เก่งมากถ้าสายเบนซินต้องรู้จักเขาเขาขับเก่งแล้วเขาก็ทำไฟเองด้วยระบบสายไฟเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งมากอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามฝากติดตามช่างอุด้วยช่างอุ
เดี๋ยวก็น่าจะเจอนะน่าอยู่ตามฝั่งนี้ ใช่ ใช่
ปริยา
ใช่
อันอันเตอร์พูดถูกไหม
ถูกครับ
พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยเจอเขาเลยวันนี้